พี่น้องเอ้ย แกงเห็ด แกงเห็ดใส่หญ้าใส่วัชพืช เท่าที่หาได้ในสวนแถวนี้ มีผักโหม มีผักตำแย มีต้นฟันสิงโต แล้วกะผักอีตู่ใส่ไปนำนะคะเด้อ นี่นี่นี่ เสิร์ฟร้อนๆ นี่ ที่เห็นผดๆ นี่ก็คืออันดอกของยอดตำแยนะคะเพื่อนๆ เห็ดก็จะมีเห็ดรวม เห็ดผึ้งเกาลัด แล้วก็เห็ดผึ้งแม่มดค่ะเพื่อนๆ นี่ ใส่ผักโหมนำเด้อค่ะเด้อ ใส่ผักโหมนำ นี่ค่ะ หน้าตาดีไหมคะ ร้อนๆ ขาดไม่ได้คือสิ่งนี้ค่ะเพื่อนๆ แคบหมูโรยเข้าไป นี่ มันก็จะเพิ่มความกรุบกรับกับกรุบไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ